สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมณิสลายอดยิ่ง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านถ้ำเจริญราษฎร์ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา วันนี้รับบทบาทเป็นหน้าที่ของนจพ.ดูแลผู้พิการที่ทำงานในรพสตบ้านถ้ำเจริญราษฎร์ เราจะพาไปพบกับน้องพิมพ์นภาภาคภูมิ ค่ะ น้องพิมพ์นภาภาคภูมินะคะ เป็นผู้พิการทางการได้ยินและการสื่อสาร ทำงานกับเราได้ครบเก้าปีแล้วค่ะ ได้รับจ้างงานจากบริษัทโรงพยาบาลพญาไทหนึ่งจำกัด ตอนนี้ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในการทำงานในรพสตเรานะคะ
รพสต.บ้านถ้ำเจริญราษฎร์ เป็นสถานบริการสาธารณสุขระดับตำบล สังกัดกระทรวงสาธารณสุข ภารกิจหลักคือ ดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนในชุมชนและครอบครัว โดยให้บริการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค รักษาพยาบาล ฟื้นฟูสุขภาพ รวมทั้งสนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพ การนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยมีทีมหมอ ครอบครัว ดูแลช่วยเหลือให้คำปรึกษา มีการดูแลร่วมกันอย่างใกล้ชิด ทั่วถึง โดยประชาชนจะได้การดูแลในทุกมิติ เป้าหมายคือ ประชาชนมีสุขภาพกายดี สุขภาพจิตดี ห่างไกลโรค น้องพิมนภา ทำงานที่รพสต.บ้านถ้ำเจริญราษฎร์ครบ เก้า ปีแล้ว เริ่มแรกมอบหมายให้ทำงานแม่บ้านทำความสะอาดทั้งภายในและภายนอกอาคารให้บริการ จากนั้นได้เล็งเห็นศักยภาพของผู้พิการ จึงได้มอบหมายงานเพิ่มขึ้น โดยให้เจ้าหน้าที่รพสต.เป็นผู้สอน พร้อมฝึกปฏิบัติ ผู้พิการได้พัฒนาศักยภาพตนเอง ทำงานช่วยจัดยาในตู้ยานอก จัดและแพ็คยา ติดสติ๊กเกอร์ยา ในวันคลินิก ช่วยจัดยาและแพ็คยาให้เจ้าหน้าที่ส่งมอบให้กับผู้มารับบริการ ค้นแฟ้ม ลงข้อมูลสุขภาพผู้มารับบริการในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ออกเยี่ยมบ้าน โรงเรียน ร่วมกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งทำแล้วผลงานดีเยี่ยม ไม่ต้องให้คอยตามงาน มีความรับผิดชอบสูง ส่งงานตามนัดหมาย ผู้พิการชื่อนางสาวพิมนภา ภาคภูมิ มีความพิการทางการได้ยินสื่อสารความหมาย ตำแหน่งพนักงานบริการทั่วไป ก่อนที่จะเริ่มต้นทำงาน ชีวิตของคนพิการค่อนข้างเรียบง่ายและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน รายได้หลักมาจากครอบครัวหรือจากงานเล็กๆน้อยๆ พอได้ทำงานในตอนนั้นเต็มไปด้วยความต้องการในการเรียนรู้ จากประสบการณ์ในการทำงาน ทำให้ได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของการทำงาน พร้อมก้าวเข้าสู่ชีวิตการทำงานอย่างมั่นคง หลังได้ทำงาน ชีวิตมีความดีขึ้น ทั้งทางด้านการเงิน ค่าใช้จ่ายในชีวิต และสามารถดูแลครอบครัวได้ วางแผนการออมและตั้งเป้าหมายในอนาคตได้ มีความมั่นคงในชีวิต มีงานทำ ทำให้รู้สึกมั่นคงมากขึ้นและมีบทบาทที่ชัดเจน มีความมั่นใจและทักษะ การทำงานจริง คนพิการมีโอกาสเรียนรู้จากประสบการณ์ ฝึกฝนทักษะใหม่ๆ สามารถรับผิดชอบงานได้ดี ด้านความสัมพันธ์และเครือข่าย การได้ร่วมงานกับคนอื่น ทำให้คนพิการได้รู้จักเพื่อนร่วมงานที่ดี และมีโอกาสสร้างเครือข่ายที่อาจมีประโยชน์ในอนาคต ด้านทัศนคติและการมองโลก งานที่ทำช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับชีวิต กลับกลายเป็นมีเป้าหมายและแรงบันดาลใจมากขึ้น มองเห็นโอกาสมากกว่าข้อจำกัด
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณโรงพยาบาลพญาไทหนึ่งจำกัดที่สนับสนุนการจ้างงานคนพิการมาทำงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านถ้ำเจริญราษฎร์ของเราขอขอบคุณค่ะ